สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปสามารถกดไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใน time stamp ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใน description นะคะ กดนาทีได้เลยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ต้องมีการชี้แจงก่อนเริ่มคลิปเป็นประจำนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมค่ะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันทำนายภาพรวมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แต่ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะ กดได้เลยนะคะ เรียกว่า playback speed นะคะ หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นกดขึ้นได้เลยนะคะ หรืออยากปรับให้ช้าลงก็กดช้าลงได้เลย แต่ถ้าต้องการที่จะฟังแบบ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น normal speed นะ ก็ฟังต่อเนื่องไปได้ยาวๆเลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ ถ้าท่านใดอยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังเป็นหัวข้อ topic สำหรับ 12 ราศีที่เหมือนกันเลยก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณที่จะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง 2568 เป็นยังไง ก็สามารถไปดูคลิปพิเศษหรือ special clip ที่กิ่งฟ้าทำให้กับแฟนช่องได้เลย แปะเอาไว้ใต้ description นะจ๊ะ โอเค แต่ถ้าอยากดูดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ก่อนนะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ ราศีเมษนะ เป็นยังไงบ้าง Clear your energy Beginning Page of Pentacles Knight of Pentacles Three of Pentacles The Empress King ขออภัยค่ะ Knight of Cups Nine of Pentacles The Hierophant Six of Cups Ten of Wands Queen of Wands Queen of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะ The Fool โอเค พลังงานเป็นยังไงบ้าง ในเดือนนี้ราศีเมษจะเป็นเดือนที่คุณต้องบุกต้องลุย หรือถ้าในกรณีบางคนบอกว่ามันมีอุปสรรคปัญหาจริงๆค่ะอาจารย์ หรือว่ามันมีบางอย่างที่เราต้องแก้ไข มีบางปัญหาที่เราต้องจัดการ หรือว่ามันมีอะไรอีลุงตุงนางยุ่งเหยิงที่เราต้องจัดการอยู่ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ทุกอย่างเหมือนประหนึ่งศึกมันสงบลง <laughs> ประมาณนั้น ทุกอย่างมันจะ settle down มันจะสบายขึ้น ราบรื่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่ามันก็สบายมาโดยตลอดนะจ๊ะเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เหมือนเราต้องบุกต้องลุยก่อนที่จะได้รับชัยชนะฉะนั้นมันแปลว่าอะไร อาจจะต้องเพียรพยายามต้องปาดเหงื่อเจอบททดสอบบ้าง แล้วถึงจะเจอสิ่งที่ดีในภายภาคหน้า แต่ถ้าเราเจออยู่แล้วกำลังเผชิญหน้าอยู่ ฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการเหมือน อันนี้เปรียบเปรยให้ฟังเหมือนกรรมมันมารุมและรุมเสร็จจบจ้าฟาดเคราะห์จ้าเป็นดวงที่แบบรอดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างและอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นมันเป็นดวงของคำว่าพลิกฟื้นนั่นเอง แล้วเป็นดวงของการ beginning ค่ะ คือการเริ่มต้นอันดับหนึ่งยืนหนึ่งดีขึ้นกว่าเดิม แต่ทุกอย่างมันต้องผ่านจากการวางแผน จากการประสบการณ์ จากสิ่งที่เราผ่านพ้นมา คือฉะนั้นเราบอกว่าเราต้องเจออะไรบางอย่างก่อน เหมือนได้เรียนรู้ก่อน แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ถ้าคุณจะเรียนรู้ จะศึกษาเล่าเรียน หรือว่าจะเรียนเพิ่มในสายงานอะไรต่างๆ ช่วงนี้ดี เป็นช่วงของคำว่าสติปัญญาของคุณจะโลดแล่นดีกว่าเดิมมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณเองนะคะจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีเหมือนได้รับการชื่นชม การชื่นชอบต่างๆ หรือว่าเราเองอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมาะสำหรับตัวเรา หรือว่าเป็นหนึ่งว่าเราเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ฉะนั้นมันเป็นชีวิตที่มันเหมือนกันว่ามันสดใสขึ้น มีความสุขขึ้นนะคะหรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณลงมือทำอะไรก็ตามแต่ไม่เสียแรงเปล่า คุณก็จะได้แบบเงินหลายเท่าตัว หรือว่าเงิน flow ขึ้น ทุกอย่างมันเหมือนมีความ flow มากยิ่งขึ้น มีความราบรื่นไปกับสายลมที่ดีมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเป็นพลังงานด้านที่ดีๆมากๆ บางท่านอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำ มีคน back up คอยสนับสนุน ผู้ใหญ่เอ็นดู support เราดี หรือบางคนอาจจะเจอลูกค้า support ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าใช้ได้มากๆค่ะ ฉะนั้นทุกอย่างมันกำลังจบสิ้นลงแล้วที่เป็นอุปสรรคปัญหากำลังจะดีขึ้นกว่าเดิม เป็นกำลังใจให้คุณนะเรามาดูเรื่องการงานเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นยังไงบ้าง Page of Swords King of Wands Two of Wands The Lovers Ace of Cups ดีเลิศงานไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเพราะว่าไพ่อะมันขึ้นเป็นคำว่าการก้าวกระโดดความก้าวหน้า หรือบางคนอาจจะออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนในการเปลี่ยนงาน หรือปรับตำแหน่งขึ้น หรืออยู่ในช่วงของการที่ทำงานเยอะสิ่งเหมือนกันเหมือนเป็นการแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆนะคะ แต่คุณเป็นที่รักเป็นที่เมตตาและโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณ ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่มันมีคำเตือนเล็กน้อยว่าช่วงนี้ถ้าเราต้องดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าเรา อายุงานน้อยกว่าเรา หรือแบบสมมติเป็นเด็กฝึกงานอะไรเงี้ย ให้ระวังเรื่องคำพูดนิดนึงว่าเราต้องใช้คำพูดให้ถูกกับคนที่อาจจะเป็นบริวารเป็นลูกน้อง หรือว่าอายุน้อยกว่าเรา หรือว่าตำแหน่งเขาอยู่ล่างเราอะค่ะต้องให้ระวังให้มากเท่านั้นเองในช่วงนี้ ฉะนั้น คิดก่อนพูดจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมานะคะแล้วก็บางท่านอาจจะเป็นการรออะไรบางอย่างในเรื่องการทำงานเหมือนรอคอยเขาติดต่องานมาเป็นได้หมดเลยมันเหมือนเป็นการรอถ้าอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นไม่ต้องห่วงอะไรที่มันไม่ใช่จะมีเหตุหลุดพ้นออกจากกันไปนะคะหรือว่าเราอาจจะทำให้เราไปเจองานไหนที่มันใช่มากขึ้นกว่าเดิม แต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าอยากให้คุณเองแบบพยายามปล่อยวางมันอาจจะพูดง่ายทำยากนะในการปล่อยวางบางเรื่องเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าบางทีบางครั้งคุณเองรู้สึกเครียดหรือกังวลในบางเรื่องทั้งที่บางทีมันอาจจะแบบว่าลึกๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรถึงขั้นต้องเครียดมากขนาดนั้นแต่บางทีเราคิดอะไรไปล่วงหน้าหรือแบบว่า แบบคิดไปก่อนว่ามันจะแย่แน่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่าดึงอะไรที่มันเป็นด้านที่มันไม่ดีหรือพลังงานด้านลบเข้ามานะคะคือกิ่งฟ้าไม่ได้บอกให้คุณมองโลกสวยว่าอุ๊ยต้องมองโลกเป็นพลังงานด้านบวกอย่าง no ไม่ใช่แต่ยึดบนหลักความเป็นจริงว่าไม่มีอะไร perfect 100% ฉะนั้นถ้าเราทำเต็มที่เราทำดีที่สุดแล้วไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเรายังทำไม่ได้ดีไม่เต็มที่ปรับปรุงตัวเองใหม่เท่านั้นเองแต่อย่าเอาแบบเขาเรียกว่าคำพูดของคนอื่นมากังวลหรือมาคิดหรืออะไรต่างๆเพราะว่าบางทีช่วงนี้คุณอาจจะมีความกังวลหรือคิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัวเยอะพอสมควรคือ 1,809,000 ความคิดมันอยู่ตีกันไปแต่ถ้ามองในแง่ดีบางคนบอกว่าไอเดียมันเยอะพยายามต้องวางแผนจัดวางให้ถูกต้องอะไรเงี้ยก็เป็นได้นะคะแต่กิ่งฟ้าเชื่อเสมอถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเรามีความซื่อสัตย์สุจริตกับงานที่เราทำอาชีพที่เราทำหรือเรามีความตั้งใจเพียรพยายามไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมเลยคือมีคนเมตตาเราดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราดีทุกคนมีหมดค่ะแต่ถ้าเรากระทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าพลังงานดีๆหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณแน่นอนและอย่างที่กิ่งฟ้าพูดยังไม่ทันขาดคำคุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์หรือว่าช่วงนี้เนี่ยพรสวรรค์ของคุณหรือความสามารถของคุณเนี่ยมันสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้แน่นอนเรียกว่าสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในเรื่องการทำงานแล้วไพ่ขึ้นดวงเด่นทั้งชื่อเสียงคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่ามีดวงของคำว่าโดดเด่นแต่บางทีคนอาจจะเคยได้ยินเด่นมากจะเป็นภัยแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวเราแค่อ่อนน้อมถ่อมตนทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะนั่นจะเป็นเกราะกำบังให้กับตัวเราอย่าอีโก้สูงเท่านั้นเองแล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองเก่งหรือเด่นกว่าคนอื่นไม่ต้องคิดตรงจุดนั้นทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ารู้จักการที่จะแบบประมาณตนน่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเอาตัวรอดในสังคมได้แน่นอนฉะนั้นดวงช่วงนี้ของคุณค่อนข้างเด่นทั้งความคิดสติปัญญาไอเดียต่างๆพุ่งกระฉูดมากๆเหมือนประหนึ่งมีคนมาซื้อไอเดียของเราชื่นชมในไอเดียความคิดของเราชื่นชมในผลงานของเราเลิศนะว่าไม่ได้เลิศมากๆเลยนะคะในเดือนนี้ของคุณนะ เรามาดูต่อ การเรียนล่ะเป็นยังไงจริงๆอ่ะพูดตรงๆนะการเรียนของคุณดีแต่แค่ว่ามันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะแต่ มันก็คือสุดท้ายอะค่ะคือคุณสามารถผ่านทุกอุปสรรคได้ การเรียนการสอบต่างๆหรือจะเรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยต่างๆได้หมดเลยนะคะแต่ถ้าบางคนกำลัง plan บอกว่าอยากจะเรียนต่อเรียนปริญญาอีกใบหรือว่าเรียนเสริมถ้ามีเวลาก็เรียนได้เลยแต่ถ้ารู้สึกว่าคำนวณไม่มีเวลาตอนนี้เอางานก่อนก็ได้นะคะแต่ถ้าในกรณีบางคนกำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมแค่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบว่าต้องอ่านเยอะโปรเจกต์เยอะหรือว่าต้องทบทวนเยอะกว่าปกติมันเหมือนมีหลาย detail มีหลายอย่างที่ต้องจัดการ Queen of Swords มันเหนื่อยแต่สุดท้ายคือสำเร็จนะคะ เรื่องการเรียนถือว่าใช้ได้นะแล้วก็สำหรับในเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Eight of Swords นะคะ The Hangman Page of Cups Knight of Wands The Strength Six of Pentacles การเงินของคุณกิ่งฟ้ามองว่าไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ถามว่ามันก็ใช้เงินเก่งอยู่ในช่วงนี้นะบางคนอาจจะบอกว่าต้องงัดเงินเก่าออกมาใช้เหมือนมันมีเหตุจำเป็นที่เราต้องใช้อะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าเราวางแผนการเงินดีๆเรารู้จักการประมาณตนในการใช้ตังก็ไม่น่าเกิดปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ไพ่ก็ขึ้นเตือนว่าบางทีช่วงนี้อาจจะหมดไปกับบุตรกับลูกกับบริวารหรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์เลี้ยงถ้าจะหมดเงินไปนะคะมันเหมือนหมดไปกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกพร้อมเปย์พร้อมที่จะให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางทีบางคนอาจจะหมดไปกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยอยู่บ้างนะคะแต่สุดท้ายแล้วว่าหาเงินคุณก็หามาได้เรื่อยๆคุณเก่งในการหาตังค์อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ถ้ามองอีกแง่นึงนะเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อะค่ะพยายามวางแผนการเงินโดยการเอาเงินเนี่ยไปฝากตามธนาคารในเชิงแบบลงทุนอะไรบางอย่างในธนาคารลงทุนที่ไม่ใช่ความเสี่ยงอะค่ะเหมือนเอาเงินไปฝากเพื่อได้ดอกเบี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือฝากเป็นประจำหรือฝากแบบว่า ถอนไม่ได้ประมาณ10ปีถึงถอนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเป็นการวางแผนตัวเราเองจะดีกว่าในช่วงนี้เลยบอกว่ามันเหมือนมีการ saving มีการวางแผนในเรื่องการเงินเพื่ออนาคตมากยิ่งขึ้นหรือว่าคุณกำลังจัดแจงในเรื่องการเงินมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะแล้วก็เงินช่วงนี้นะคะ ถ้าเราปฏิบัติดีเราหมั่นนั่งสมาธิเราหมั่นทำบุญหรือว่าปฏิบัติดีจริงๆอ่ะไพ่ขึ้นคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวรูปศักดิ์สิทธิ์อะค่ะมันเหมือนกับว่ามันจะดลบันดาลทำให้แบบอยู่ดีบุญหล่นทับอยู่ดีเราเจอสิ่งดีๆสิ่งแบบไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีเงินตรงนี้หรือทรัพย์สินหรือช่องทางในการทำเงินตรงนี้เข้ามาอยู่ดีก็เข้ามาแบบฟุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นกิ่งฟ้าเชื่อในเรื่องแรงบุญเสมอนะแต่ต้องทำโดยจิตบริสุทธิ์อะค่ะเหมือนทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่าทำแล้วหันหลังกลับอะค่ะพระอาจารย์กิ่งฟ้าจะสอนกิ่งฟ้าเสมอเลย ทำบุญอะไรก็ตามแต่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์คือหมายถึงว่าทำแล้วหันหลังกลับไม่ต้องไปรอว่าที่ฉันทำบุญคนขึ้นหรือเปล่าฉันทำบุญคนไม่ขึ้นฉันทำบุญไปแล้วไม่เห็นจะเขาฉันดีกับเขาไม่เห็นจะดีกลับกับเราเลยไม่ต้องไปคิดเลิกคิดคำพูดนี้ให้ได้นะคะถ้าเราคิดคำพูดนี้ได้เมื่อไหร่นั่นคือการทำบุญอย่างบริสุทธิ์ใจทำแล้วทำเลยทำแล้วเราไม่เดือดร้อนจงทำแค่นั้นเลยอะไรที่มันไม่เบียดเบียนตัวเราจงทำบอกเลยว่าแรงบุญตรงนี้ถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะดีมากๆทำให้การเงินของคุณน่ะจากร้ายกลับกลายเป็นดีถ้าดีอยู่แล้วดีขึ้นทวีคูณจะมีเงินหรือช่องทางอะไรต่างๆที่แบบทำให้แบบรวยมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมดีมากนะคะอ่ะ ความรักคนโสดสนิท ไพ่ขึ้น The Hermit <laughs> ช้าเหมือนกันนะมันจะมีคนเข้ามาไหมนะถ้าเราแบบว่าตัวเราเองลึกๆแล้วมันเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ไปไหนหรือว่าอาจจะเจอคนกลุ่มเดิมๆหรือแบบบางคนอาจจะบอกว่า ไม่ค่อยได้แบบ คิดจะอยากคุยกับใครใหม่มากมายบางคนเป็นความขี้เกียจที่จะคุยหรือบางคนอาจจะบอกว่ายังไม่พร้อมซึ่งเนี่ยถ้าเรายังไม่พร้อมยังไม่ต้องมีไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าเราพร้อมค่อยมีก็ได้แต่ไพ่อะมันขึ้นว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าความรักมันเฉยๆคนโสดก็อาจจะยังอยู่โสดอยู่นะคะแต่ถ้าเราออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็อาจจะเจออยู่บ้างแต่ไพ่มันขึ้นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มันเป็นของการแบบ ดูไปเรื่อยๆมองไปรอบๆอะไรอย่างเงี้ยพลังงานมันเรื่องแบบยังเป็นการคัดสรรการเลือกสรรหรือว่า ยังไม่ได้เจอใครเป็นตัวเป็นตนอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้นยังอยู่โสดอยู่ประมาณนั้นไม่เป็นไรนะถ้าเรามีงานมีเงินนะโอ้เอาเหอะอยู่โสดไปดีกว่านะคะ <laughs> สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนกับความสัมพันธ์ไหมไพ่ยังขึ้นไม่ชัดเจนเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่ายังแบบยังต้องดูกันไปก่อนยังต้องคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางทีบางครั้งเนี่ยมาใหม่หายเดี๋ยวคุยบ้างเดี๋ยวไม่คุยบ้างหรือว่าบางทียังไม่ทันได้คบกันหึงหวงกันซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะพลังงานเลยขึ้นว่าช่วงนี้ยังความรักที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรืออาจจะยังมีคุยไปเรื่อยๆยังเป็นรักที่ยังเลือกกันอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคนโสดที่สถาขออภัยค่ะคนนี้เป็นคนที่มีคู่แล้วค่ะคนที่มีคู่คนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าที่ผ่านมานะที่ผ่านมาคุณทั้งสองคนมีปัญหากันมาอยู่แล้วหมายถึงว่า มีปัญหากันอาจจะเดือนที่ผ่านมาหรือช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เกิดปัญหาค่ะ มันจะดีขึ้น แต่ถ้าที่ผ่านมายังไม่เกิดปัญหาเลยไพ่ก็ขึ้นว่าให้ระวังในเรื่องการเจรจาการสื่อสารกันเท่านั้นเองนะคะหรือบางทีมันเกิดจากการที่บางทีแบบใส่อารมณ์ใส่การให้ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดเท่านั้นเองนะแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นมีอะไรเลิกลากันหรอกแต่มันแค่ว่าระวังเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ที่มันอาจจะมีความผิดใจกันในบางเรื่องแต่สุดท้ายก็เคลียร์กันได้ค่ะประมาณนี้แต่ถ้าทางที่ดีไม่ควรจะมีปัญหากันตั้งแต่ต้นมันจะได้แบบจิตใจเราจะได้ผ่องใสเนาะบางทีการทะเลาะกับแฟนกับคู่รักมันก็เกิดทำให้เราจิตหม่นหมองในวันนั้นได้เนาะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างคนที่แต่งงานแล้วถือว่าช่วงนี้ไปได้เรื่อยๆมันก็เหมือนช่วยกันสร้างอนาคตเก็บเงินกันไปนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะเป็นยังไงสุขภาพเนี่ยไพ่ขึ้นว่า ถ้าช่วงนี้มีเหตุเราต้องเดินทางบ่อยๆอยู่บนความไม่ประมาทนิดนึงนะถ้าใครเดินทางทางน้ำระวังนิดนึงนะคะระวังให้มากเลยเดินทางทางน้ำเนี่ย นะคะหรือว่าช่วงนี้ระวังในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์อยู่บ้างแล้วก็เรามาระวังในเรื่องของการแบบบางที บางคนอาจจะเป็นคนที่นอนแล้วรู้สึกว่าหยุดหายใจขนาดหลับต้องระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจเกี่ยวกับเรื่องปอดเกี่ยวกับเรื่องพวกจมูก เหมือนหรือว่าพวกภูมิแพ้ต่างๆให้ระวังนิดนึงนะคะช่วงนี้ นะคะแล้วก็ไพ่เขาขึ้นเตือนหนึ่งอย่างว่าในเรื่องขาสะดุดหกล้มลื่นล้มอันตรายนิดนึงนะก็ให้ระวังนิดนึงอยู่บนความไม่ประมาทคือมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตนิดนึงละกันสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอนะคะว่าทำบุญกับคนที่มีพระคุณก่อนแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุม นะคะก็คือถ้าเราเจอพ่อแม่คนที่มีพระคุณพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่ดีกับเราก็ดีกับพวกเขากลับแค่นั้นเองถ้าเราเจอคนที่ไม่โอเคก็แค่ว่าทำเท่าที่เราไหวเพราะสิ่งเหล่านี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่แค่ว่าใครดีกับเรามาให้ดีกลับเท่าที่เราไหวแค่นั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่เรานะคะแต่นี่คือกิ่งฟ้าจะดูเพิ่มให้เท่านั้นเองว่าทำกับอะไรดีไพ่ขึ้นการบริจาคเลือดนะคะหรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์นะคะเราก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างห้องน้ำสร้างโรงพยาบาลสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆได้หมดเลยก็อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านด้วยนะคะหมั่นนั่งสมาธิด้วยนะคะจะยิ่งดีเนี่ยเห็นไหมพระพิฆเนศการแบบการขัดสมาธิอยู่นะคะก็คือ ถ้าทำได้คือการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก 9-30 จบต่อวันได้นั่งสมาธิวันละ1นาทีก็ได้หรือ 1-6 นาทีจะยิ่งดีต่อตัวคุณใครทำคนนั้นได้การนั่งสมาธิเป็นอะไรที่เอาจริงๆคือยากที่สุดนะการทำบุญน่ะถ้าเรามีตังค์5 บาท 10 บาทก็ทำได้ละนะคะแต่การนั่งสมาธิเป็นอะไรที่ยากนะคะถ้าเราทำได้ยิ่งดีต่อดวงชะตาของคุณนะคะอะไรที่มันเป็นแบบปัญหาหรืออุปสรรคอ่ะมันจะคลี่คลายไวหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นแรงบุญกุศลน่ะจะทำให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรคตรงนี้ได้ไวมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราดวงดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณทำให้เราแบบโชคดีแบบเหมือนเขาเรียกว่าโชคดีแบบฟลุกๆทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบเจอแต่ความผาสุกในชีวิตหรือความสุขในชีวิตนั่นเองฉะนั้นหมั่นนั่งสมาธิจะดีที่สุดนะคะก็ขอทุกท่านมีความสุขแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกฎทุกบุญกุศลที่ทุกท่านได้ทำนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะขอฝากนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดูดวงครึ่งปีหลังนะคะที่เป็น Special Clip ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับแฟนช่องได้ดูกันนะคะก็จะเป็นภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือครั้งสำคัญของคุณในดวงครึ่งปีหลัง 2568 หรือ 2025 นะคะ ก็เป็นคลิปที่เห็นหน้ากิ่งฟ้านะกิ่งฟ้าทำเอาไว้สำหรับ 12 ราศีเลยก็สามารถไปคลิกลิงก์ใต้ description ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ได้เลยนะคะไปดูราศีของคุณได้ตามสะดวกเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนคลิปของวันนี้นะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ